เม็ดอาร์คเนี่ยครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับเห็นไหม น็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คฝาโปรงหน้าเดิมนะครับคานรับไฟหน้าซ้าย L นะครับคานเดิมน็อตเนิร์ดทุกอย่างนี้ไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมนี่เป็นเบาะหนัง standard นะครับที่ติดมากับรถนะครับแน่นๆเลยแบบนี้นะครับเบาะสวยๆนะไม่มีรอยขีดข่วน พนักเท้าแขนมีมาให้ครับบอกเลยว่าใครกำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์รองนะครับแต่ออปชั่นครบนะครับราคาไม่แพงครับแนะนำเป็น Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ นะครับ Elite Edition นะครับตัวนี้เป็นพรีเมียมด้วยนะครับ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปด วันนี้นะครับผมมีรถนะครับที่ปรับสภาพเรียบร้อยมานำเสนอนะเป็นรถ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ นะครับ จี ที Premium Elite Edition สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับผมเอามาขายราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ารถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว มันจะสวยขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับ เห็นไหม จะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะเขาจะมีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ไฟ ตัดหมอกของเขานะครับนี่ครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวของเขานะครับอ่าตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจะอยู่ในตรงนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ นอกจากมีที่ล้างไฟใหญ่หน้าแล้วก็จะมีที่ park sensor มาให้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ จุดนะครับ แล้วมาพร้อมกับกล้องหน้าเลยครับ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ กล้องรอบคันมาให้นะครับ กระจังหน้าของ Elite Edition ครับ จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นโลโก้ที่นี่ไหมโลโก้นี่นะครับจะเป็นศูนย์รวมเรดาร์นะครับของรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าของฝาโปรงหน้านี่ก็จะมีโลโก้ Pajero Sport มาให้นะครับคาดฝาโปรงหน้านะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ล้อแม็กของ Elite Edition นะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ จะมาด้วยขนาดยางครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นยางติดรถมาเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ช่วงล่างนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นช่วงล่างเดิม standard ครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนคาทรงคาซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ พี พี วี นะครับบันไดข้างมีมาให้นะครับเห็นไหมราวหลังคามีมาให้ ตัวนี้นะครับจะเป็นหลังคาดำด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหลังคาดำฝาครอบกระจกข้างเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้แบบนี้นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ กล้องครับสามร้อยหกสิบองศานะครับรอบคันนะ blind spot ก็มีมาให้นะครับแบบนี้เลยนะตรงนี้นะคิ้วลิ้นน้ำตัวนอกนี่เป็นโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะคิ้วกันสาดไม่มีมาให้นะครับคิ้วกันสาดไม่มีมาให้ใครดูจากคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมถีบแถมคิ้วกันสาดให้ตรงนี้นะตรงนี้นะครับผมเปิดแผงประตูมาแล้วนะครับอ่า Elite Edition นะครับสังเกตง่ายเลยจะเป็นแผงประตู two-tone นะครับสีดำกับสีน้ำตาลนะครับนวมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเดินได้สวยๆเลยนะครับมาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างรถคันนี้นะครับเห็นไหมรถปีสองพันยี่สิบสองบอกเลยว่าเดิมสนิทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับนี่ scuff plate ของเขานะครับมีไฟแบบนี้มีมาให้ด้วยนะครับนะมีไฟมาให้พร้อมกับตัวอักษรปาเจโร่นะครับซอกต่างๆนี่เดิมทุกจุดนะครับไม่มีการขันน็อตแน่นอนนะครับนี่แผงประตูหลังเห็นไหมสวยไหมอ่าสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนโครงสร้างสวยไหมไม่ต้องเป็นอาร์คเดิมไหมเดิมนะสวยนะครับตรงนี้นะบอกเลยใครที่หาอยู่รีบรีบจับจองเลยนะครับท่านผู้ชมนะสภาพนี้นะครับมีมาไม่บ่อยนะครับแล้วแถมอีกอย่างเป็นปีใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะล้อแม็กนะครับด้านหลังนะครับสวยๆนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับนะสภาพยงสภาพยางนี่สวยใช้งานได้ยาวนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับกระทรงคาซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายนี่เห็นไหมโอ้โหสปอยเลอร์สีดำนะครับแบบนี้ดูสปอร์ตนะครับไฟเบรกดวงที่สามในกระจกอ้าวเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยคิ้วคาดฝาท้ายนะครับเห็นไหมสวยๆเลยโครเมียมโลโก้ Pajero Sport Elite Edition นะครับตรงนี้นะ park sensor ด้านท้ายมาให้สี่จุดนะครับเห็นไหมฝาครอบใต้กันชนนะครับพร้อมกับไฟทับทิมนะครับตรงนี้อ่ะกล้องมองหลัง standard นะครับมีมาโอ้โหมีทั้งกล้องมองหลังมีทั้ง park sensor นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับออปชั่นเต็มแน่นอนครับท่านผู้ชมดูนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับตรงนี้สัมผัสแบบนี้นะได้เราสามารถ kick sensor ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ kick sensor ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับอันนี้ kick sensor นะครับผมบอกเลยว่าปาเจโร่นะครับการใช้ kick sensor เนี่ยสัมผัสดีกว่ารถหลายๆรุ่นแน่นอนนะครับตรงนี้นะเปิดอีกรอบนึงครับอ่านี่เปิดอีกรอบนะครับตรงนี้ไหมผมไม่ได้ล้วงกระเป๋าแล้วกดกุญแจนะครับอ่าผมเปิดฝาท้ายแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมแน่นอนนะครับเห็นไหมหัวนงหัวน็อตนะครับบานพับต่างๆนี้ครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสวยๆนะครับสวยๆเลยใครที่มองหาอยู่รีบกดเบอร์ผมศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับอ่าฮะด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับด้านขวาแน่นอนนะครับเห็นไหมสภาพล้อแม็กนี้สวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับคาทรงคาซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ โครงสร้างนะครับเดิมแน่นอนครับแผงประตูเดิมสวยกริบเลยนะครับนะเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับเดิมแน่นอนนะครับเห็นไหมสวยนะครับสวยๆเลย นะฮะตรงนี้ ใครที่ออกรถกับผมนะครับอ่าใครที่ออกรถกับผมนะ ผมนะฮะรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วทุกอย่างทุกจุดอ่าผมจะระบุในสัญญานะครับเอ่อรถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอใหม่แน่นอนครับเราจะระบุในสัญญาซื้อขายเลยนะครับนี่นะ ดูกันต่อนะครับเห็นไหมแผงประตูสวยนะครับอ่าพร้อมใช้งานเลย scuff plate มีไฟทั้งสี่ประตูเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ แผงประตูสวยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับอืมซอกเดิมโอ้โห ตรงนี้ กล้องนะครับเห็นไหมนี่ กล้องสามร้อยหกสิบองศา blind spot มาให้รอบคันแน่นอนนะครับสภาพล้อทั้งสี่ล้อนะครับยางปีสองพันยี่สิบสองทั้งสี่เส้นนะครับผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารีบโทรหาผมอีกครั้งศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับดูภายใต้ฝากระโปรงหน้านะครับว่าภายใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยรถมันจะเป็นรถเดิมไหมรถเดิมดูอย่างไรนะครับดูกันนะครับครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับ จุดสังเกตนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าสังเกตอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีการเอาประแจไปขันนะครับเห็นไหมฝากระโปรงหน้าเดิมเม็ดอาร์คเนี่ยครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับเห็นไหม น็อตไม่มีขยับ เม็ดอาร์คฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ น็อตแก้มเดิมเห็นไหมท่านผู้ชมนะคานรับไฟหน้าขวานะครับมี R แบบนี้นะครับเห็นไหมคานเดิมคานรับไฟหน้าขวาคานเดิมคานรับไฟหน้าซ้าย L นะครับคานเดิมน็อตเนิร์ดทุกอย่างนี้ไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ สองพันสี่ร้อย นะซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับทั้งแรงและประหยัดนะครับชิ้นส่วนอะไหล่นะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหม เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับท่อ cat เดิมเทอร์โบเดิมนะครับท่ออินเตอร์เดิมเดิมทุกจุดนะครับนะบอกเลยเทอร์โบเนี่ย ไม่รั่วไม่ซึมไม่หอนไม่เยิ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรีบเลยครับรีบเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารของตัว Elite Edition เนี่ยมันจะมีออปชันอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเรามาดูภายในห้องโดยสารของตัว Elite Edition กันนะครับว่าภายในห้องโดยสารของเขานะมีออปชันอะไรบ้างอ่ะสังเกตนะครับจะแตกต่างกับตัวพรีเมียมแน่นอนนะครับที่ไม่ใช่ Elite นะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะกันความร้อนนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับนะตรงเบาะนะครับก็จะมีระบบ safety เหมือนกันนะครับอ่าถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้ามาให้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งคนขับคนนั่งข้างเลยนะครับท่านผู้ชมนะเบาะนะครับสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยนะฮะ อ่าไม่กักแน่นอนนะครับ Pajero นะเรามาดูกันเลยครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับทุกนะนี่อ่า พวงมาลัยนะครับอ่า คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero นะครับเห็นไหม เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับแบบนี้นะครับตรงพวงมาลัยมี multifunction traction control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้นะครับอ่าจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะถึงจะมี Adaptive Cruise Control นะมี Paddle Shift มาให้นะครับตรงนี้นะ การปัดน้ำฝนนะครับเป็นออโต้นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับรถคันนี้นะครับอ่าเป็นรถปีสองพันยี่สิบสองใช้งานมาแค่ สี่หมื่น นะครับสองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับหน้าจอแสดงผลครับของเขาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องเล่นของเขานะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับ เอฟ เอ็ม ได้นะครับ เอ เอ็ม ได้นะครับตรงนี้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ครับเห็นไหม ตรงนี้ครับอ่ามีหมดนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับระบบนำทางก็มีมาให้แบบนี้นะครับ ระบบแอร์ของเขานะครับเป็นแอร์ออโต้นะหรือว่าแอร์ Dual Zone นั่นเองนะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าในนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับตรงนี้นะ Nano Box นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ อิเล็กทรอนิกส์ก็มีช่องเสียบ power ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีมาให้แบบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็นี่ผมชอบตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีนี่ครับ wireless charging มาให้นะครับเห็นไหมตรงนี้ ที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับมีมาให้ด้วยนะระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับตรงนี้นะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตรงนี้นะเบรกมือไฟฟ้านะ สิ่งอำนวยความสะดวกพนักเท้าแขนนะครับสีเดียวกับเบาะนะครับเห็นไหมช่องเก็บของนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ มีมาให้ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้แน่นอนนะครับรุ่นครับตัวนี้ก็เป็นอ่าเก๊ะนะครับเก็บพวกคู่มือการใช้งานรถต่างๆนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะมีนะครับสมาร์ทโฟนลิงก์นะครับอ่าการใช้ ระบบเครื่องเล่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสมุดนะครับรับประกันนะครับและคู่มือการใช้งานรถนะครับตรงนี้อ่าเช็คศูนย์นะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับอ่าเห็นไหมเอาง่ายว่า Mitsubishi นะครับเขารับประกันนะครับห้าปีแสนโลนะครับห้าปีแสนโลตรงนี้รถคันนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหมดละจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่กิโลเมตรเขายังไม่ถึงนะครับแต่ผมยังรับประกันให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับออกรถกับผมนะครับตรงนี้อ่ะ ผ้าหลังคานี้สวยๆนะครับกิฟเลยนะครับกิฟกิฟเลย ม่านบังแดดนะครับมีกระจกนะครับมีไฟนะครับซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้อ่ะฮะตรงนี้ก็เป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับตรงนี้ก็เป็น rain sensor นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สอง แถวที่สามกันนะครับว่า Pajero มันมี option อะไรที่โดดเด่นบ้างนะ ตรงนี้ผมก้าวเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนะครับของ Pajero คันนี้นะครับภายในห้องโดยสารของเขานะครับเห็นไหม เบาะหนังนะครับแน่นๆเลยนะครับนี่เป็นเบาะหนัง standard นะครับที่ติดมากับรถนะครับแน่นๆเลยแบบนี้นะครับเบาะสวยๆนะไม่มีรอยขีดข่วน พนักเท้าแขนมีมาให้ครับพร้อมกับที่วางแก้วแบบนี้นะครับมีมาให้ครับตรงนี้อ่ะ แล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับซองเก็บเอกสารหลังเบาะนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้นะครับผมชอบนะครับตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมตรงนี้ Mitsubishi Pajero นะครับขาดไม่ได้เลยครับทีวีกลางนะครับมีตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับอ่ารุ่นแรกๆเลยเขาก็มีทีวีกลางมาให้แบบนี้นะครับทีวีตัวนี้นะครับสามารถลิงก์นะครับกับเครื่องเล่นด้านหน้าได้นะครับตรงนี้อ่าลิงก์มาเข้าหน้าจอตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านต้องมีให้ทุกรุ่นนะครับตรงนี้นะ ช่องเสียบ power outlet ไม่มีนะครับจะเป็นช่อง ยู เอส บี มาให้แทนสองช่องนะครับแบบนี้นะครับ จะมีในของ Mitsubishi Pajero Elite Edition เท่านั้นนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ control แอร์นะครับ แถวที่สองแถวที่สามนะตรงนี้นะ ตัวนี้นะจะไม่สามารถ auto ได้สามารถมันเป็น manual ได้อย่างเดียวนะครับสามารถเพิ่ม up down ลดได้แบบนี้นะครับเห็นไหม ไฟเพดานเป็นสีส้มนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สามกันนะครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับตรงนี้ การขึ้นลงนะครับห้องโดยสารแถวที่สามนะครับของ Mitsubishi Pajero ง่ายครับท่านผู้ชมนะ ง่ายเลยนี่อ่ะ หัวลงกันปุ๊บง้างเบาะมาปุ๊บเบาะมันก็ดีดลักษณะนี้นะครับอ่าดีดลักษณะนี้เลยผมก็จะก้าวเข้ามานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่สามโดยการเหยียบบันไดข้างครับ แล้วก้าวเข้ามานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่สามนี่ครับ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับเห็นไหม ขึ้นง่ายนะครับเข้ามาแล้วครับเข้ามานั่งเลย headroom เหลือ legroom เหลือนะครับเข้ามานั่งแล้วครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะระบบแอร์นะครับนี่เห็นไหม ปรับอากาศนี่เย็นฉ่ำเลยนะครับเห็นไหม ช่องแอร์ขาไม่หักด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ แบรนด์รองออปชั่นครบราคาไม่แรงแนะนำเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ Elite Edition นะครับตรงนี้นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคนนี้เลยเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับว่า รถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ช่วงล่างมันจะเป็นยังไงไปดูกันเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่าช่วงล่างรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยครับ ด้านหลังของเขานะครับของ Mitsubishi Pajero นะครับโฉมนี่นะครับปี สองพันยี่สิบ มาแล้วนะครับจะไม่มียางอะไหล่ให้นะครับเขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แทนนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่ายางอะไหล่หายไปไหนนะครับนะตรงนี้ด้านหลังของเขานะครับพวก ซับแรงกระแทกต่างๆนะเขาจะเป็นกระบอกโช้คสี่ต้นนะครับสปริงสี่ต้นนะครับท่านผู้ชมนะด้านหลังนี่จะมีชุด camber มาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงหลังมาให้นะพร้อมกับสกรูกันโคลงหลังนะครับอันนี้เป็น standard จากโรงงานนะครับโช้คนะครับเป็นโช้คเดิม standard จากโรงงานนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตง่ายๆนี่ครับถ้ารถมันกระบอกโช้ครั่วนะครับน้ำมันจะไหลออกมานะครับนะตรงนี้ด้านหน้าของเขานะก็จะมีชุดก้ามปูแบบนี้มาให้นะครับบูชของก้ามปูเนี่ยก็ไม่ฉีกขาดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าฮะผมบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านตรงเฟืองท้ายนี่ครับก็จะมีที่อัดจระบีให้แบบนี้นะครับ เอาไว้อัดจระบีนะครับซีลเฟืองท้ายต่างๆนี่ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับตรงนี้ฮะ นี่ครับซีลเพลาขับต่างๆนี่ก็ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับพร้อมใช้งานนะครับเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างนะครับลูกหมากกันโคลงหน้านะครับลูกหมากไปแหลกยางหุ้มเพลาโช้คต่างๆเห็นไหม อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกขาดรั่วซึมเยิ้มนะครับบอกเลยพร้อมใช้งานนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะเห็นไหมสวยๆแห้งๆเลยตรงนี้อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอย่างทุกจุดที่ผมพาท่านผู้ชมดูเนี่ยมันจะสมบูรณ์ไหมโดดคอสะพานแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันครับดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผม test drive ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าการโดดคอสะพานจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ โดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับเครื่องเกียร์เนี่ยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับใช้รถได้ยาวๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปนะครับใช้ไปซ่อมไปนะครับ ไม่มีนะครับออกรถกับผมนะครับผมรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เรามาดูการใช้ Paddle Shift กันนะครับ Paddle Shift นะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ Paddle Shift ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ดี หก นะครับนี่ ดี หก นะ ดี เจ็ด นะครับตรงนี้อ่า ดี แปด นะครับตัวนี้อ่าพอเราลบนะครับเราลดเกียร์นะครับเราก็มาอยู่ด้านลบนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่า Paddle Shift นะใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าใครกำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์รองนะครับแต่ออปชั่นครบนะครับราคาไม่แพงนะครับแนะนำเป็น Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ นะครับ Elite Edition นะครับตัวนี้เป็นพรีเมียมด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอาคันนี้มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากันผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถทุกซอกทุกมุมแล้ว test drive เรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคาอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมเอา Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ GT Premium Elite Edition นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบสอง มาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมเอามาขายราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดนะครับออกรถง่ายใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถออกรถง่ายนะครับผมบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บริการส่งมอบรถถึงที่คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.